โรงเรียนนะครับหนองยางพิทยาคมครับ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเรากลุ่ม NYP Energy Gang จากโรงเรียนหนองยางพิทยาคม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ นางสาวพนภาชื่นจอหอ นางสาวปฐมาพินิจชัย และดิฉันนางสาวเพ็ญพิสุทธิ์แก้วพวงค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์จริยารัตน์ชัยช้าง ขอนำเสนอแผนประหยัดและอนุรักษ์พลังงานภายในชุมชน โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ พลังงานนับเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญมาก ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา และต้องการการใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้น แต่พลังงานภายในประเทศมีไม่เพียงพอ จึงต้องนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในการจัดหาพลังงานในอนาคต และพลังงานก็มีแนวโน้มจะมีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยต้องประสบกับปัญหาสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากสภาวะโลกร้อน เพราะแก๊สในเรือนกระจกเพิ่มมากขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ พื้นที่ในตำบลหนองยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะ ประกอบด้วย 10 หมู่บ้าน มี 1,591 หลังคาเรือนนะคะ และมีประชากรทั้งสิ้น 6,574 คนนะคะ ประกอบอาชีพหลักคือการทำการเกษตร อาชีพเสริมคือการปลูกผักและรับจ้างค่ะ จากการศึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการใช้พลังงานในรูปแบบต่างๆ ในตำบลหนองยางนะคะ พบการใช้พลังงานรูปแบบต่างๆ ได้แก่ กลุ่มให้แสงสว่าง เช่น หลอดไส้ หลอดฟลูออเรสเซนต์ กลุ่มให้ความบันเทิงนะคะ โทรทัศน์ เครื่องเล่นวิดีโอ VCD DVD นะคะ กลุ่มเครื่องใช้ภายในครัวเรือน เช่น หม้อหุงข้าว เตาไฟฟ้า กระทะไฟฟ้า เตาไมโครเวฟนะคะ กลุ่มอำนวยความสะดวก เช่น เครื่องปรับอากาศ พัดลม เครื่องซักผ้านะคะ ส่วนการใช้พลังงานในรูปแบบอื่นๆ เช่น พลังงานน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำประปา และโทรศัพท์ค่ะ สาเหตุที่ทำให้การใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ปัจจัยสำคัญคือประชากรเพิ่มมากขึ้น และประชาชนไม่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงานที่ถูกต้อง ไม่ทราบถึงผลกระทบของการนำเข้า และไม่ทราบถึงปริมาณการนำเข้านะคะ และไม่เห็นความสำคัญของพลังงาน จึงใช้อย่างฟุ่มเฟือยนะคะ จากเหตุผลดังกล่าว พวกเราจึงได้จัดทำแผนประหยัดและอนุรักษ์พลังงานภายในชุมชนขึ้น ในโครงการประหยัดและอนุรักษ์พลังงานภายในชุมชนนะคะ เพื่อให้ประชาชนมีทัศนคติในการประหยัดและอนุรักษ์พลังงาน ในตำบลหนองยางนะคะ มีการปลูกพืชเศรษฐกิจหลายชนิด เช่น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อ้อย มันสำปะหลัง ถั่วฝักยาว และพืชการเกษตรอื่นๆนะคะ หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วไม่มีการนำเศษวัสดุทางการเกษตรไปใช้ประโยชน์ พวกเราจึงได้ทำแผนที่จะนำเศษวัสดุเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ค่ะ เป้าหมายนะคะ ลดปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้าลง10%ในปี 2556 เมื่อเทียบกับยอดค่าใช้จ่ายของปี 2554 2. ลดปริมาณการใช้พลังงานน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำประปาลง10%ในปี 2556 เมื่อเทียบกับยอดค่าใช้จ่ายของปี 2554 3. เพิ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้ประหยัดพลังงาน 4. ประชาชนในตำบลหนองยาง80%มีความรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงานนะคะ 5. ประชาชนในตำบลหนองยาง50%ผลิตนำเศษวัสดุทางการเกษตรมาผลิตเป็นถ่านอัดแท่งใช้เป็นเชื้อเพลิงภายในครัวเรือน และข้อ 6 นะคะ ประชาชนในตำบลหนองยาง50%ตั้งเตาเผาถ่านคุณภาพสูงและไม่เกิดมลพิษจากชีวมวลขนาดเล็กค่ะ
ค่ะ ด้านยุทธศาสตร์สู่เป้าหมาย การดำเนินแผนประหยัดและอนุรักษ์พลังงานในชุมชน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ดังต่อไปนี้ค่ะ ยุทธศาสตร์ข้อที่ 1 การใช้มาตรการสร้างความตระหนักและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การใช้พลังงานของผู้ใช้พลังงานในชุมชน โดยให้มีการจัดอบรมให้ความรู้ การรณรงค์และประชาสัมพันธ์ค่ะ ยุทธศาสตร์ข้อที่ 2 การส่งเสริมและดำเนินมาตรการประหยัดพลังงาน ไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิง และน้ำประปาค่ะ ยุทธศาสตร์ข้อที่ 3 การส่งเสริมการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ประหยัดพลังงาน โดยเฉพาะไฟฟ้าส่องสว่าง กำหนดให้มีการใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์และหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์ค่ะ ยุทธศาสตร์ข้อที่ 4 การส่งเสริมการนำเศษต้นข้าวโพดและเศษวัสดุทางการเกษตร มาผลิตเป็นถ่านอัดแท่ง สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือนค่ะ ยุทธศาสตร์ข้อที่ 5 การส่งเสริมการสร้างเตาเผาถ่านคุณภาพสูงและไม่เกิดมลพิษ โดยใช้ชีวมวลขนาดเล็กค่ะ กลยุทธ์และมาตรการ แผนงานฉบับนี้ใช้กลยุทธ์และมาตรการต่างๆ ประกอบด้วยกลยุทธ์ 5 ด้านและ 7 มาตรการค่ะ กลยุทธ์ด้านที่ 1 กลยุทธ์ด้านการสร้างความตระหนักและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้พลังงาน ของผู้ใช้พลังงานในชุมชน ประกอบด้วย 2 มาตรการดังนี้ค่ะ 1. มาตรการการจัดทำข้อตกลงด้านการประหยัดและอนุรักษ์พลังงานในชุมชน กิจกรรมคือทำข้อตกลงแบบสมัครใจระหว่างคนภายในชุมชนค่ะ 2. มาตรการการประชาสัมพันธ์และให้ความรู้ ด้านการประหยัดและอนุรักษ์พลังงานในชุมชน กิจกรรมคือ 1. อบรมให้ความรู้ด้านพลังงาน 2. รณรงค์ให้มีการประหยัดพลังงานค่ะ 3. ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ด้านพลังงานค่ะ กลยุทธ์ด้านที่ 2 กลยุทธ์ด้านการกำหนดมาตรการประหยัดและอนุรักษ์พลังงานในชุมชน ประกอบด้วย 2 มาตรการค่ะ 1. มาตรการการประหยัดพลังงานไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิง และน้ำประปา กิจกรรมคือกำหนดมาตรการประหยัดพลังงานไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิง และน้ำประปาค่ะ 2. มาตรการสนับสนุนและจูงใจให้มีการให้รางวัลสำหรับบ้านที่สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิง และน้ำประปา ลงได้อย่างน้อย10%จากเดือนที่ผ่านมาค่ะ กิจกรรมคือให้รางวัลเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงานค่ะ กลยุทธ์ด้านที่ 3 กลยุทธ์ด้านการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ประหยัดพลังงาน ประกอบด้วย 1 มาตรการดังนี้ มาตรการการสนับสนุนให้มีการใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์และหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์แทนหลอดไส้ กิจกรรมคือเพิ่มจำนวนหลอดฟลูออเรสเซนต์และหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์1หลอดต่อครอบครัวค่ะ กลยุทธ์ด้านที่ 4 กลยุทธ์ด้านการนำเศษต้นข้าวโพดและเศษวัสดุทางการเกษตรมาผลิตเป็นถ่านอัดแท่ง สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือน ประกอบด้วย 1 มาตรการดังนี้ค่ะ มาตรการการสนับสนุนให้มีการนำเศษต้นข้าวโพดและเศษวัสดุทางการเกษตรมาผลิตเป็นถ่านอัดแท่ง สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือน กิจกรรมคือ 1. อบรมเชิงปฏิบัติการวิธีผลิตถ่านอัดแท่ง 2. ผลิตถ่านอัดแท่งจากเศษวัสดุทางการเกษตรค่ะ กลยุทธ์ด้านที่ 5 กลยุทธ์ด้านการส่งเสริมให้มีการสร้างเตาเผาถ่านคุณภาพสูง และไม่เกิดมลพิษ โดยใช้ชีวมวลขนาดเล็กค่ะ ประกอบด้วย 1 มาตรการดังนี้ มาตรการการสนับสนุนให้มีการสร้างเตาเผาถ่านคุณภาพสูงและไม่เกิดมลพิษ โดยใช้ชีวมวลขนาดเล็ก ได้เป็นถ่านที่มีคุณภาพสูงค่ะ กิจกรรมคือ 1. อบรมเชิงปฏิบัติการวิธีสร้างเตาเผาถ่านคุณภาพสูง 2. สร้างเตาเผาถ่านคุณภาพสูงค่ะ วิธีการดำเนินงาน 1. ศึกษารวบรวมและจัดทำฐานข้อมูลการใช้พลังงานค่ะ 2. ประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3. จัดทำแผนแนวทางประหยัดและอนุรักษ์พลังงานในชุมชน 4. ดำเนินงานตามแผนประหยัดและอนุรักษ์พลังงานในชุมชน 5. ควบคุม กำกับ ติดตามและประเมินผลการอนุรักษ์พลังงานในชุมชนค่ะ 6. สรุปผลการอนุรักษ์พลังงานในชุมชนรายงานความก้าวหน้าปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะค่ะ
ค่ะ ระยะเวลาการดำเนินการ ตั้งแต่เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2555 ไปจนถึงเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2556 ค่ะ งบประมาณ ค่าวัสดุอุปกรณ์จำนวน 100,000 บาท ค่าตอบแทนวิทยากรจำนวน 20,000 บาท ค่าใช้สอยจำนวน 30,000 บาท รวมงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 150,000 บาทค่ะ ผู้รับผิดชอบในการจัดทำแผนประหยัดและอนุรักษ์พลังงาน มีผู้รับผิดชอบได้แก่ นักเรียนแกนนำ นักเรียนในชุมชน ผู้นำชุมชน ประชาชน คณะครู องค์การบริหารส่วนตำบลหนองยาง และองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ หน่วยงานที่ให้การสนับสนุน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองยาง พลังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนหนองยางพิทยาคม ผู้นำชุมชน ประชาชนในตำบลหนองยาง และพลังงานจังหวัดนครราชสีมาค่ะ การประเมินผล การประเมินผลเชิงปริมาณ ประเมินโดยการเก็บรวบรวมข้อมูลการใช้พลังงาน การใช้หลอดไฟที่มีประสิทธิภาพ การผลิตถ่านอัดแท่ง และการสร้างเตาเผาถ่านคุณภาพสูง โดยใช้แบบบันทึกข้อมูล แบบติดตามการดำเนินแผนงาน และแบบสอบถามค่ะ 2. การประเมินผลเชิงคุณภาพ ประเมินความรู้ด้านพลังงาน การมีจิตสำนึกในการประหยัดและอนุรักษ์พลังงาน โดยใช้แบบสอบถามและแบบประเมินความพึงพอใจค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ประชาชนในตำบลหนองยางสามารถลดการใช้พลังงานในรูปแบบต่างๆ ได้ตามเป้าหมาย มีส่วนร่วมและมีจิตสำนึกในการประหยัดและอนุรักษ์พลังงาน ใช้อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้อย่างถูกวิธีและใช้อย่างประหยัด และยังสามารถผลิตถ่านอัดแท่งจากเศษต้นข้าวโพดและเศษวัสดุทางการเกษตรอื่นใช้ในครัวเรือนได้ และสร้างเตาเผาถ่านคุณภาพสูง โดยไม่เกิดมลพิษ และจากการใช้ชีวมวลขนาดเล็กใช้ในครัวเรือนได้ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอแผนงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขออนุญาตพูดการจบเป็นภาษาโคราชนะคะ พวกฉันขอจบการนำเสนอแผนงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่สละเวลามาฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
สน
ตอนนี้เราก็ได้เริ่มให้ความรู้นะคะ ก็คือเอาแผนงานตรงนี้ไปให้ผู้นำชุมชนดูแล้วก็คือเรากำลังจัดอบรมกันอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ปัจจุบันมีการใช้งานอยู่บ้างไหม
ก็มีการเริ่มใช้แล้วค่ะ แต่ยังน้อยอยู่ตอนนี้
แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าจะสามารถลดได้ทั้ง 50% เป้าหมายของเรา มีความมั่นใจแค่ไหน
ร้อยละ 50
ทั้ง 50% 50% ของชุมชนน่ะ
ก็มั่นใจค่ะเพราะว่าการที่เราใช้ตรงนี้นะคะถ้าเกิดเราให้ความรู้กับประชาชนเขาก็จะรู้ว่าการใช้ เตาเผาที่มีคุณภาพแบบนี้จะใช้เวลาน้อยกว่าสามารถเผาถ่านได้เยอะกว่า มันก็ได้ประสิทธิภาพดีกว่าเขาก็จะเปลี่ยนมาใช้กันค่ะ เราต้องให้ความรู้ความเข้าใจ
ถามนิดนึงในแผนการดำเนินงานแต่ละมาตรการแต่ละกลยุทธ์เนี่ยค่ะ คือแต่ละกลยุทธ์นี้จะมีวิธีการจะดำเนินการในแต่ละช่วงเวลาของยังไงอะ ห้ากลยุทธ์ห้ามาตรการนะคะ คือตั้งแต่ปี คือจะดำเนินการความทางการบริการในช่วง
ในการดำเนินการนะคะก็จะมีแบ่งเป็นก็จะมีช่วงเวลานะคะเช่นระยะเวลาแรกนะคะเราก็จะจัดให้อบรมให้ความรู้ก่อนนะคะแล้วเราจะเริ่มปฏิบัติจริงในต่อมานะคะแล้วเราก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลในภายหลังเราจะเก็บเราโดยการถ้าเกิดว่าให้เขา ในการที่ว่าให้เขาปฏิบัติจริงนะคะเราก็จะมีการเก็บทำแบบสอบถามให้เขาประเมินนะคะประเมินผลแล้วเราจะเก็บภายใน3เดือน3เดือน3เดือนตามตารางนะคะแล้วเราก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะในสิ้นปีค่ะ ค่ะ
น้องนิดนึง อย่างตะกี้ที่ท่านอาจารย์ ให้ความคิดเห็นไปนะ ผมวงไว้2ข้อ เพื่อลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าของอำเภอหนองยางสอดคล้องกันนะฮะ ลง10%แล้วก็ เพื่อลดปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำประปาลง 10% ทีนี้ สมมติว่าผมเป็นกรรมการซึ่งก็เป็นนะ ว่า 10% เนี่ย ถ้าเป็นลูกน้องผมเสนอมาผมก็ตีตก นะฮะคือ ก่อนอื่นเนี่ยต้องไปดูได้ว่าอย่างการใช้ไฟฟ้าเนี่ย มันมีตั้งแต่กลุ่มให้แสงสว่างกลุ่มบันเทิงกลุ่มให้ในครัวกลุ่มให้ความสะดวกสบาย พลังงานรูปแบบอื่น ดูว่าอันไหนมันพอลดได้ อันไหนมันลำบากพอลดได้ก็เช่นกลุ่มให้แสงสว่างเนี่ยนะไม่ติด ปิดเปิดซีซัวอะไรพวกนี้กลุ่มให้ความบันเทิงก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง กลุ่มให้ความสะดวกสบายเนี่ยได้ กลุ่มเครื่องใช้ในครัวเนี่ยอาจจะ ลำบากนิดนึง เพราะว่าไอ้พวกใช้เตาใช้อะไรพวกนี้ มันก็อาจจะต้องจำเป็นต้องใช้อยู่ นะฮะตัวเลขพวกนี้มันต้องมีที่มาที่ไปนิดนึงในอนาคตถ้า จะทำนะฮะแล้วก็สอดคล้องกับที่ท่านอาจารย์ ท่านถามเรื่องไอ้ เตาเผา ผมถามย้อนไปนิดนึงไอโครงการพวกเนี้ย มันเป็นโครงการใหม่หมดเลยหรือว่ามีการต่อยอดมาจากรุ่นพี่ๆรุ่นน้องๆ ไม่เป็นไรขอเชิญ
ก็ตรงนี้คือหลังจากที่พวกหนูได้รับการอบรมนะคะพวกหนูเห็นว่า ในชุมชนของหนูก็มีการเผาถ่านเหมือนกันแต่มันก็มีควันเยอะใช่ไหมคะแล้วถ่านบางทีก็ไม่ได้ประสิทธิภาพนะคะพวกเราก็เลย พออบรมปุ๊บเห็นว่าเตานี้ใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะนำตัวนี้ไปใช้ค่ะ เพื่อที่จะให้ความรู้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดี
และในชุมชนของเรานะคะจะมีการทำการเกษตรเยอะเช่นการปลูกข้าวโพดนะคะแล้วหลังจากการเก็บเกี่ยวมันจะเหลือต้นข้าวโพดแล้วเราไม่สามารถนำไปใช้งานได้ใช่ปะคะแล้วคราวเนี้ยเราก็จะเก็บต้นข้าวโพดตัวนั้นมานะคะมาบดแล้วมาทำเป็นถ่านอัดแท่งค่ะเราก็จะลดการใช้การตัดต้นไม้ที่ว่าจะมาทำถ่านอีกค่ะ
โอเคอันนี้ก็ที่ถามนี่เพราะว่า ความจริงผมน่าจะพูดตั้งแต่ช่วงอบรมว่าบางทีมันมีโครงการ เก่าซึ่งแบบมาปรับปรุงต่อยอดได้หรือว่าเป็นโครงการใหม่ทั้งหมด นะฮะอีกอันหนึ่ง น้องคนไหนที่รับผิดชอบเรื่องไอ้เตาเผาเนี่ย ที่ว่าศึกษามา พร้อมที่จะคุยกับผมตอนนี้ ตัวแทนมาเลยทั้งสามคนเลย
ศึกษาทั้งสามคนค่ะ
อ่ะ ปัจจัยในการที่เพิ่มประสิทธิภาพของมัน มีอะไรบ้าง
ก็คือเตาเผาถ่านที่เราจะใช้ตัวนี้นะคะก็คือจะมีการเผาซ้ำคือการเผาควันซ้ำมันจะทำให้ถ่านมีคุณภาพดีกว่าเดิมและใช้เวลาน้อยเพราะแบบ2-3 ชั่วโมงอย่างนี้ใช่ไหมคะในหนึ่งวันเราก็จะได้การเผาถ่านเนี่ยจะได้เผาหลายรอบกว่า แต่ถ้าเกิดเราใช้ในแบบเดิมเนี่ยหนึ่งวันเราจะเผาได้แค่1-2 ครั้งเท่านั้นเองค่ะ ก็ถือว่าดีกว่ามาก
ปัจจัยอื่นๆมีไหมเช่น ปริมาณอากาศเช่นขนาด ปล่องระบาย ขนาดของไอตัวอินเล็ตของไอตัวที่มันจะรับ อากาศเข้าอะไรพวกนี้หรือฉนวน ของมันหรืออยู่ใต้ดินหรืออยู่บนดินหรืออยู่กึ่งใต้ดินกึ่งบนดินอันนี้น้องน้องลองตอบ ไม่ซีเรียสนะแต่เอาจริง
ก็คือการเผาตรงนี้นะคะพวกเราจะคือเตาตรงนี้จะต้องมีการขุดหลุมใต้ถังที่ว่าเราวางตรงนี้เพื่อที่จะจุดไฟข้างล่างใช่ไหมคะแล้วนำเศษวัสดุพวกนี้เผาค่ะ
อืม
มันก็ จะมีฝาปิดแล้วใช้
อ่า
ทรายโรยเพื่อที่จะแบบไม่ให้ อากาศอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อันนี้ไม่เป็นไรคืออย่างนี้ที่ผมถามมันเนี่ย ผมไม่ได้ต้องการคำตอบตอนนี้หรอกแต่ผมที่เห็นปัจจัยว่าไอ้ เตาพวกเนี้ย บังเอิญก่อนหน้านี้ผมไปอ่านเรื่องประวัติของ วิสัชนาลัยมาพอดีมันบังเอิญแจ็คพอต ตอนแรกๆเนี่ยก็เผาอยู่ใต้ดินเตาอยู่ใต้ดินหลังๆไอ้เตาเริ่มอยู่บนดินแล้วมีการพัฒนาขนาดรูอากาศเข้าขนาดปล่องไฟออกอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้น ถ้าน้องไปทำจริงๆเนี่ยมันมีบริเวณที่ให้น้องทำเยอะมากข้อที่สองก็คือผมอ่านรายงานของน้องๆโรงเรียนอื่นโดยเฉพาะทางภาคอีสาน มีแบบนี้เยอะนะ มีแบบนี้เยอะนะมันก็จะต่อยอดจากที่ผมถามว่าโครงการพวกนี้มันมีมาก่อนหรือเปล่าน้องไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์อาจจะเริ่มจาก15เริ่มจาก20ได้เลย มีหลายๆโครงการที่เขาคิดอยู่และในที่มันเป็น ฐานข้อมูลซึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบผมว่าก็มีการศึกษาไว้พอสมควรนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของไอ้ตัว เตาไอ้ตรงนี้ที่เป็นเตาที่มีต้อง ศึกษาต่ออีกนิดนึงก็จะสำเร็จ
ทีนี้อยากจะถามน้องนิดนึงอ่ะทำไมถึงมีแนวคิดที่จะเอา ถ่านเนี่ยมาใช้ในวิถีชีวิตประจำวันแทนพวกไฟฟ้าหรือพวกแก๊สในการหุงต้มอะค่ะ
ค่ะก็เพราะว่าพลังงานในรูปแบบอื่นๆนะคะมีราคาแพงกว่าอย่างพวกแก๊สอย่างนี้ก็คือแพงมากอะไรอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราใช้ถ่าน ปรุงอาหารมันก็ปรุงใช้ได้ใช่ไหมคะและการทำตรงนี้มันก็เหมือนการโชว์ฝีมือนิดนึง
อืม เราเคยมีการสำรวจไหมคะว่าในชุมชนของเราเนี่ย
อืม
ใช้พลังงาน ถ่านกับไฟฟ้าเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเพราะทุกวันเนี้ย วิถีชีวิตของคนเราต้องการความสะดวกสบายและรวดเร็ว กว่าจะมาติดถ่านมันใช้เวลา เราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ชุมชนของเราเนี่ยหันกลับมาใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม แต่มันลดพลังงาน ไม่ต้องซีเรียสใจเย็นๆ
อืมใช่
พี่อยากรู้อะเพราะว่าชีวิตวิถีพี่อะเสียบปลั๊กอย่างเดียว
ใช่ อืม เอาใจช่วย
ก็คืออยากจะรู้ว่าจะรณรงค์ยังไงให้กับพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยกลับไปใช้ราวถ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องซีเรียส
อืม
ค่ะก็จะรณรงค์ให้
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็น
ใช่
เห็นความสำคัญของการใช้เตาถ่าน
ๆอืม
ว่ามันลดปริมาณจากไฟฟ้ายังไง
ผมนิดนึงถามคนที่บ้านใช้อะไรหุง
อืม
<laughs>
ข้าว
ขอโทษค่ะ
อ๋อ
ใช้อะไรถ่านแก๊สหรือใช้อะไร
ก็ใช้หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะแต่บางครั้งนะคะก็คือคุณแม่ก็จะใช้เป็นเตาถ่านเพราะว่า
หมดไฟฟ้า เออ
หนูว่ามันก็อร่อยกว่า
ก็ที่บ้านก็เหมือนกันค่ะ ก็ใช้เตาไฟฟ้าไปก็ใช้เตาไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็ใช้เตาเผาถ่านในการทำอาหารบางอย่างอะค่ะเพราะที่บ้านก็มีใช้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าบ้านยายนี่ทำแน่นอนค่ะ ใช้เตาถ่านอยู่แล้วค่ะ ไม่ใช้เตาแก๊สค่ะ
ไหนๆถึงตรงนี้แล้วเอาอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าอย่างที่ตะกี้ทางท่านอาจารย์ท่านถามน้องๆตอบมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมโน้ตไว้ตรงเนี้ย จำได้ไหมที่ผมพูดเรื่องการเขียนแผน ผมยกถึงแม่ลาปลาเผา เขาใช้อะไร เป็นต้น ไอ้กุ้งเผาที่เราจะไปกินเนี่ย มันใช้เตาแก๊สหรือเปล่า question ข้อที่3เนี่ยไปย่างเกาหลงเกาหลีอะไรพวกนี้ ผมจะโยงมาถึงว่า มันเป็นเสน่ห์ของมันคุณโยงไปถึงวิสาหกิจชุมชนโยงไปถึงวิถีของที่เขาทำเป็นเชิงพาณิชย์ ได้ไหม แถวชุมชนนั้นมีไหมไม่ชุมชนคุณอย่างเดียวอาจจะเป็นชุมชนรอบข้างซึ่งเขาเป็นตำนานไก่จากตลาดไก่ท่าช้างเป็นต้นนะฟังก่อนแล้วก็อีกอันหนึ่ง คุณสามารถเอาพวกเนี้ย ไปใช้แล้วมันมีในแง่สุนทรียภาพมองก็ดูว่าเว้ยอ๋อนี่ย่างน้ำตกย่างไก่ย่างอะไรพวกเนี้ย เป็นไปได้ไหมต้องโยงไปถึง พวกนั้นข้อแรกนะ ข้อที่สอง คุณจำได้ไหมตอนที่ผมพูดเรื่องเขียนแผนเนี่ย มันมีการแบบสร้างความน่ากลัว สร้างแบบ ไม่มีปัญหาแต่ทำให้มีปัญหาอย่างสมมติคนอายุ40ไม่เคยมีปัญหาเลยพอมีคนมาบอกว่าอายุ40อาจจะลงจะรถสะดุดจะผูกเริ่มมีปัญหาผมก็ยกตัวอย่างแต่ทีนี้ในแผนกลยุทธ์ของคุณเนี่ย คุณมีคำว่าตระหนัก และเพื่อให้เปลี่ยนพฤติกรรมผมเสริมคำว่าตระหนกเข้าไป นึกออกไหม ตระหนักคือ aware ตระหนกคือเริ่มมีภัยคุกคามเริ่มมีเทรดเริ่มมีอะไรเข้ามาแล้ว ถึงจะเชนถึงจะเปลี่ยนพฤติกรรมนึกออกไหมคุณเสริมเข้าไปเลย ตระหนักก็ตระหนักนั่นน่ะไม่กระทบแม่อะไรแต่ถ้าเป็นให้ตระหนกว่าเกิดความสูญเสียหรือว่า จนไม่รวยสักที ทำนองอย่างเนี้ยตอนคุณไปทำประชาสัมพันธ์กระแจกข่าวสารเนี่ยคุณทำให้เขาตระหนกด้วยว่ามันน่าจะง่ายที่จะลืมตระหนกด้วย
ท่านคณะกรรมการมีข้อสงสัยหรือมีอะไรจะสอบถามไหมคะ
โรงเรียน หนองยางพิทยาคม